เนาะก็ได้ฟังหลวงพ่อออสไปแล้วเนาะ ชัดเจนขึ้นไหม มีความชัดเจนขึ้นไหม
ชัดเจนขึ้นครับ
ชัดเจนขึ้นไหม
ครับ
ละสั้นตรงไหม
ครับ
ละสั้นตรงต่อความพ้นทุกข์ไหม ละสั้นตรงต่อความพ้นทุกข์เนาะ จริงๆธรรมะไม่ใช่ของยาก การปฏิบัติธรรมทั้งหมดก็คือโละทิ้งทุกอย่างที่จำมา ที่เคยศึกษามาว่า ปฏิบัติแบบนี้ปฏิบัติแบบนี้ลำดับขั้นตอนแบบนี้ต้องอย่างนั้นก่อนต้องอย่างนี้ก่อน หรือ โละทิ้ง ในสิ่งที่เอาตัวเราไปศึกษาเรียนรู้มา โละที่ตัวเราเนี่ยแหละคำว่าโละอะ โละหมายถึงเห็นละ ว่ามันผิดทาง แต่ก่อนเอาตัวเราไปศึกษาเรียนรู้ธรรมะ แต่จริงๆธรรมะคือ ศึกษาเรียนรู้ตัวเราในขณะปัจจุบัน จะตัดตอนภพชาติได้ ต้องพบตัวเราผู้รู้ในขณะปัจจุบันขณะเท่านั้น ประโยคนี้ประโยคเดียว จะ ตัดตอนภพชาติได้ ต้องรู้ตัวเราผู้รู้ ในขณะปัจจุบันเท่านั้น นี่คือความพ้นทุกข์ ถ้าเข้าใจตรงนี้แทงตลอดอย่างดีตรงนี้แล้วเอาตรงนี้คือเป็นเครื่องอยู่ เป็นเครื่องนำทาง ทั้งชีวิตคือ ปฏิบัติอยู่ตรงนี้ อันเดียว ไปเขียนติดไว้ก็ได้ จะตัดตอนภพชาติคือพบพบพบใคร พบตัวเราผู้รู้ในขณะ ปัจจุบัน ต้องพบตัวเราผู้รู้ในขณะปัจจุบันแล้วก็ย้ำมันด้วยว่าเท่านั้น เอาสิไปติดให้มันรอบเลย เอาแค่นี้แหละ ใช่ไหมมานั่งพูดกันซะยืดยาว จริงๆได้ฟังหลวงพ่อออสอยู่นะเดินหัวเราะคนเดียวอยู่ข้างในอ่ะนะ สงสารครูบาอาจารย์ก็สงสาร สงสารพวกนี้ก็สงสารมีแต่คนบ้า ครูบาอาจารย์ก็ตอบเอาตอบเอาแล้วท่านก็พยายามถามว่าแม่ครูมายัง แม่ครูมายัง คือมันไม่มีอะไรอ่ะเข้าใจป่ะ มันมีแต่ตัวเราคือมันพบเราไม่ได้ ใช่ไหม มันเลยเอาตัวเราดิ้นรนแสวงหาความพ้นทุกข์ ฟังดีๆนะ มันพบตัวเราผู้ทุกข์ไม่ได้ มันจึงเอาตัวเราดิ้นรนแสวงหาความพ้นทุกข์ ใช่ไหม ที่ทุกข์กันอยู่ทุกวันนี้เพราะเหตุนี้ไหม นั่นก็กลับมารู้เหตุอะไรเป็นสมุทัยล่ะ ตัวเราผู้ดิ้นรน แสวงหา ตอนไหน ตอนไหน ตอนนี้ ในปัจจุบันนี้ แต่พอได้ยินได้ฟังแล้ว มันไม่มีตอนนี้มันไปตอนไหน ตอนนู้น นิพพานของมันคือตอนนู้น นู้นไหนก็ไม่รู้นะ ข้างหน้านู้นอะ ไม่รู้ตรงไหนอะ มันเหมือนของง่ายมันก็ไม่ง่ายเนาะ ขนาดฟัง โอ้โห น่าจะแบบ เป็นพันรอบแล้วมั้ง ตั้งแต่ลบคลิป ตั้งแต่ทำคลิปลบคลิปแล้วมาเปิดคลิปใหม่เนี่ย คือเบื่อไง ก็พูดเรื่องเดิม คือ พบตัวเราให้ได้ รู้ตัวเราให้ได้ เพราะเหตุแห่งการพบตัวเราไม่ได้ และรู้ตัวเราไม่ได้เลย สิ้นทุกข์ไม่ได้ ใช่ไหม เลยสิ้นทุกข์ไม่ได้ มันจะพบตัวเราได้ ก็ต่อเมื่ออะไร ก็ต่อเมื่ออะไร ใจมันสงบ มันฟุ้งซ่านมันจะพบไหม ไม่พบ มันอยากได้อยากมีอยากเป็นมันจะพบไหม ไม่พบ ไม่พบอ่ะ มันเอาตัวเราไปตามหานิพพานจะพบไหม นิพพานคือพบตัวเรา ใช่ไหม พบยัง พบหรือยัง ถ้าพบแล้วก็นิพพานนะ แต่ถ้าตามหานิพพานไม่มีวันพบนิพพาน จะพบยังไงอ่ะ มีแต่ทุกข์ ถูกไหม มีแต่ความทุกข์ มีแต่ความยึดมั่นถือมั่น อยากได้ อยากมี อยากเป็น อยากรู้อีก อยากเข้าใจอีก ไม่ชอบอันนั้น ไม่ชอบอันนี้ อยากได้แบบนั้น อยากได้แบบนี้ อยากถึงตรงนั้น อยากถึงตรงนี้ เขาเรียกว่าอะไร เกิดมามีแต่อยาก อยาก อยาก แล้วก็อยาก แต่นิพพานคือมันหมดอยาก สิ้นผู้อยาก แต่อยากมีอยู่ไหม มีอยู่ หมดอยากหรือสิ้นผู้อยากก็คือหมดผู้ยึดมั่นถือมั่นในกิเลสตัณหาทั้งหมด สิ้นผู้เสวย สิ้นผู้กินอาการ สิ้นความเป็นเจ้าของ สิ้นน่ะ หมดไม่เหลือกลับไปจุดเดิม จุดเดิมตั้งแต่แรกเลย ก่อนมีสังขารร่างกายจิตใจนี่ก็ไม่มี ก็พิจารณาไปก็คือการรวมตัวกันชั่วคราวของดินน้ำลมไฟ เดี๋ยวก็สลายคืนหมดไหม นั่งอยู่เนี่ยก็ตายห่าหมด ใช่ไหมล่ะ นั่งอยู่เนี่ยสลายหมดไหม ทุกความคิดความนึกความรู้สึกสลายหมดไหม ทุกธรรมธาตุสลายหมดไหม เอาอะไรไปได้จริงเหรอ ไม่ได้ แต่ถ้ายังยึดอยู่ ยึดร่างกายอยู่ ยึดอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดอยู่ เป็นทุกข์อยู่ไหม มีผู้ทุกข์อยู่ไหม เอาก็พิจารณามันลงไป ใช่ไหม คนที่มันปึกนักน่ะ พิจารณามันแล้วมันเล่าให้เอาการพิจารณาเป็นเครื่องกัดจิตจดจ่อไปเลย มันมีไหมเนี่ยตัวเราเนี่ย ใช่ไหม ก็ของมันลมๆแรงๆ มันชั่วคราว ก็นึกจริงจังกับมันอยู่ตลอดแล้ว เป็นบ้า เป็นบ้าอะไรบ้าสังขาร ใช่ไหม บ้าสังขาร ไม่ใช่บ้าอะไรนะ บ้าสังขาร ความคิดนึกปรุงแต่ง มายาของจิต มายาของจิต ก็เหมือนนั่งดูละครน่ะ รู้แบบนั่งดูละครได้ไหม เหมือนเรานั่งดูละครเนี่ย เนี่ย เหมือนแม่ครูนั่งดูพวกเราเนี่ย เนี่ย นั่งดูพวกเรา พวกเราคือสิ่งที่ถูกรู้ แล้วก็พอเห็นพวกเราเป็นสิ่งที่ถูกรู้ ก็เห็นตัวดูละครอย่างที่หลวงพ่อออสบอกเป็นสิ่งที่ถูกรู้ มีแต่สิ่งที่ถูกรู้แล้ว ผู้เห็นไม่ปรากฏ ไม่ปรากฏผู้เห็นเลย ถ้าไม่เข้าใจว่าเห็นมีอยู่ ถ้าไม่เคยรู้ว่าเห็นมีอยู่ นั่นไม่ใช่ธรรมะ ถ้าไม่เข้าใจว่ารู้มีอยู่ และพยายามจะเป็นผู้รู้ นั่นก็ไม่ใช่ธรรมะ มันไม่ได้รู้อะไรนอกตัว มันรู้อยู่ในตัวเนี่ยแหละ มันไม่มีอะไรนอกตัวเลย ตัวเราน่ะคือโลกแห่งการปรุงแต่งทั้งใบเลย โลกแห่งการปรุงแต่งก็คือตัวเรา ปรุงอยู่ตลอดเวลาไหม ปรุง ลองนึกถึงแม่ดิ แม่มาไหม นึกถึงพ่อ พ่อมาไหม นึกถึงหมา หมามาไหม นึกถึงอาหาร อาหารมาไหม นึกถึงผู้ชาย ผู้ชายมาไหม นึกถึงพระมาไหม นึกถึงชีมาไหม มาที่ไหน มาที่ใจ แล้วมันมาทางไหนล่ะโลกอ่ะ โลกทั้งใบมาทางไหน ก็ทางใจนี่แหละ แล้วจะไปดับโลกทั้งใบดับที่ไหนอ่ะ ก็ดับที่ใจนี่แหละ ดับก็คือเห็นที่ไปที่มาของมัน ก่อนมีมันมีเรื่องนี้ไหม พอมโนปุ๊บ สังขารปุ๊บ ไม่รู้จักสังขาร ถูกไหม พอไม่รู้จักสังขารตามความเป็นจริง ก็หลงตามสังขารไป ก็มีเรื่องมีราวปรากฏขึ้นละ เอาทุกอย่างมาเก็บไว้ในใจพ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่าถูกไหม แต่ท่านจะพูดว่าอย่าเอาอะไรมาใส่ใจ แต่ก่อนเราก็ไม่เข้าใจคำนี้นะ ก็เหมือนกับว่า เฮ้ย ไปทำว่าไม่เอามาใส่ใจ ไม่ต้องใส่ใจ ไม่ต้องใส่ใจ อันนี้ใส่ไปยัง ใส่ไปแล้ว คำว่าไม่เอามาใส่ใจของครูบาอาจารย์ก็เหมือนกับว่า ในใจมันมีแต่สังขารเกิดดับ อย่าเอาอะไรมาบักดองไว้ในใจ เอาสามีมาอยู่ในใจ เอาครอบครัวมาอยู่ในใจ เอาพ่อแม่มาอยู่ในใจ เอาทุกอย่างมาอยู่ในใจ เข้าใจไหม แล้วก็ขังตัวเองไว้ในใจ แล้วก็บอกว่าเนี่ยใจมันทุกข์ เนี่ยใจมันบีบคั้น ถูกไหม ใจหนูไม่ดีเลย ทำไมใจหนูเป็นอย่างนี้ ถูกไหม หนูรู้สึกหนูไม่โอเคเลย หนูรู้สึกว่าหนูยังมีตัวตนอยู่ พ่อทำให้เราทุกข์ แม่ทำให้เราทุกข์ มันเกิดเหตุมาจากไหน <coughs> เกิดเหตุมาจากอะไร เกิดเหตุมาจาก ใจ ถูกไหม สิ่งที่เกิดดับอยู่ในใจ หรือการทำงานของจิตตสังขารแต่ ไม่รู้จักมัน ใช่ไหม มันก็เลยมีทุกอย่างคือหมักหมมอยู่ในใจ แล้วก็พอกพูนอยู่ในใจตลอดเวลาไหม ตลอดเวลา ใจนี่ก็เลยถูกทับถมเหมือนตึกทับใจ แน่นไหมทีเนี้ย แน่นไหม อึดอัดไหม คัดเครียดไหม คัดเครียด ทั้งที่ใจจริงๆใจเดิมใจแท้ มันว่างเปล่า มันเป็นภาวะของคือว่าง ว่างจากตัวตน แต่มันมีสภาพคือสภาพรู้ มันไม่ใช่ว่า โอ้ ตอนนี้หนูว่างแล้ว ตอนนี้หนูว่างแล้ว แต่มันว่างจากหนูไหม มันไม่ว่างจากหนูอะสิ อันนั้นมันจะเป็นเออ เข้าใจไหม หนูว่าง หนูสงบ หนูเบา หนูสบาย แล้วมันก็ทำใจเคลิ้มๆตาม ใช่ไหม แล้วก็อยู่ในอารมณ์เคลิ้ม อยู่ในความเป็นโมหะ จิตประกอบด้วยโมหะแล้ว อันนั้นคือเอาเราไปว่าง เราต้องแยกแยะให้ออกว่าอะไรคืออะไร นั้นปฏิบัติไปปฏิบัติมาก็ไม่รู้กี่ปีก็เหมือนเดิม ใช่ไหม เหมือนเดิม ออกเอาเราออกแสวงหา มีวันจบไหมเนี่ย มีวันพ้นทุกข์ไหม ไม่มีเลย แต่มันก็ต้องผิดอย่างนี้กันก่อนใช่ไหม เออผิดอย่างนี้กันก่อนก็คือ ดิ้นจนทุกข์ดิ้นจนตายปฏิบัติจนเหนื่อย ใช่ไหมแล้วก็ทุกข์เพราะการปฏิบัติ จนถึงวันหนึ่งว่าเห็นแล้วว่าการปฏิบัติทั้งหมดเป็นไปด้วยความอยากได้อยากมีอยากเป็นดิ้นรน เอาตัวเราไปดิ้นรน เลยรู้จักผู้ดิ้นรนคือรู้จักตัณหา และรู้เหตุแห่งทุกข์ก็คือตัณหาถูกไหมคือสมุทัย เมื่อรู้เหตุแห่งทุกข์ผู้ทุกข์ก็ดับลงณขณะนั้นก็เป็นมรรคนิโรธ เป็นนิพพานไหมเป็นนิพพาน มันชัดเจนในเส้นทางแล้วก็ดำรงอยู่ในเส้นทางอ่ะ แบบเนี้ย ใช้การดำรงอยู่แบบเนี้ยกับจิตจดจ่อแบบเนี้ย แต่พวกเราอะโลภมากมักง่าย พอเข้าใจแล้วก็เพลิน หรือพอได้รู้อะไรนิดหน่อยก็อ่ะเรารู้ เอามาขยายถูกไหม ยิ่งขยายยิ่งเป็นเรารู้ยิ่งขยายยิ่งเป็นภพชาติ แต่รู้เราผู้ขยายยิ่งตัดภพตัดชาติ มันต้องรู้เรา ผู้ที่พยายามจะกระทำอะไรต่ออะไรในทุกขณะปัจจุบัน ต้องว่ากันเป็นขณะขณะขณะ ไอ้สิ่งที่ ไม่เข้าใจทั้งหมดหรือไอ้สิ่งที่เข้าใจทั้งหมดก็ ทิ้งเสีย โละเสียเพราะว่ามันเป็น สังขารหมดเลย ไอ้ที่กำลังจะเข้าใจในขณะปัจจุบันก็ทิ้งเสีย โละเสียเพราะมันเป็น สังขารหมดเลย ไอ้ที่เราจะไปเข้าใจในอนาคตก็ทิ้งเสีย โละเสียเพราะมันเป็น สังขารหมดเลย มันมีใครได้ใครมีใครเป็นอะไรไหม การปฏิบัติจริงๆคือไม่มีไม่เป็นอะไรกับอะไรทั้งนั้นเลย เลิกหมด ไปดีไหมเลิกแล้วค่ะ นะเลิกเป็นไหม อ่ะไม่เป็นเดี๋ยวกันเต้นให้ดู เลิกแล้วค่ะเลิกเป็นไหมหนูเลิกหนูเลิกหลงสังขารแล้วค่ะ อะ มันน่าจะเก็ตนะนะ เออ เมาอะนะเมาสังขาร เมาสังขารเข้าใจเมาสังขาร เมาตกอยู่ภายใต้อำนาจของความปรุงแต่งเขาเรียกว่าเมาสังขารไม่เลิก นะมันต้องเลิกอะเลิกสังขารได้แล้วปล่อยให้สังขารเป็นสังขาร ถูกไหมล่ะไม่ใช่เราสังขารนี่เอาเราไปสังขารกับสังขารน่ะ มันก็ปรุงโลกขึ้นมาหยุดไหม ไม่หยุดเลย แล้วทีนี้ก็พอปรุงโลกขึ้นมาก็หยุดก็โทษคนนั้นคนนี้ถูกไหมเอาตัวเราไปปล่อยวางข้างนอกหมด ใช่ไหมล่ะ เอาตัวเราไปปล่อยวางข้างนอกหมดแต่ไม่ได้ปล่อยวางตัวเรา มันจะพ้นทุกข์ไหม ไม่พ้นอ่ะ มันคนละทาง การที่พระพุทธเจ้าหรือพระพุทธองค์พาดำเนิน มันคนละเส้นทางกันเลย ให้ทำความเข้าใจให้ถูก ก็เมื่อกี้ก็ถามกันไปเยอะแล้วเนาะใช่ไหม ถามกันเยอะแล้วว่ายังไงแต่ทุกคนถามด้วยความ เอาตัวเราไปสำเร็จผลด้านหน้าใช่ไหม มันมีไหมอย่างนั้นน่ะ มีไหม ทุกคนแต่ถามว่า ถามได้นะที่ถามมาถูกแล้วนี่ไม่ได้ว่าไม่ให้ถามนะ เดี๋ยวจะว่าว่าพูดไม่ได้คือถามมาถูกแล้วถามเพื่อรู้ว่ามันผิดนั่นแหละ เอาตัวเราไปสำเร็จผลด้านหน้า ทำอย่างนี้จะใช่ไหมคะ ทำอย่างนี้ต้องทำยังไงก่อนคะ ใช่ไหม แล้วทำยังไงจะถึงตรงนั้นคะ ใจเป็นอย่างนี้ต้องทำยังไงคะมีปัจจุบันไหมไม่มีปัจจุบัน ปัจจุบันหายเกลี้ยงเลย มีแต่อวิชชา ใช่ไหมมีแต่อวิชชาตลอดแต่คือเป็นเป็นประสบการณ์ไหม เป็นประสบการณ์ใช่ไหมล่ะ โอ้โหเวลาถูกครอบงำมันเหมือนผีห่าซาตานเนาะ มองไม่เห็นเลยอะ เราว่า คล้ายๆทิ้งโลก หันมาปฏิบัติธรรมก็สร้างโลกใหม่คือ โลกของนักปฏิบัติธรรม โลกก็ซ้อนโลกอีก แต่เป็นโลกใบเดิมไหมใบเดิมเนี่ยแหละคือโลกแห่งการปรุงแต่ง ไม่หยุดปรุงสักทีนึงเลย ไม่เคยเห็นตัวเองเลย ก็เอาตัวเองมาอยู่ดี ไม่เคยถ่ายถอนความเห็นผิดเลย เราต้องรู้ว่าต้องปฏิบัติแบบ ความจริงอะแบบแบบรู้ความจริงอะ ไม่ใช่ต้องปฏิบัติแบบที่เราจะมา ต้องทิ้ง ความจำในเรื่องการปฏิบัติทั้งหมดน่ะ เพราะเราจำอะไรมาในการปฏิบัติ มันผิดหมดน่ะ มันผิดหมดเราจำมาว่าปฏิบัติเป็นงั้นอย่างนี้อย่างนี้แต่ความเป็นจริงอะแม้กระทั่ง หลวงพ่อพูดแม่ครูพูดเรื่องการปฏิบัติทั้งหมดแล้วพวกเราจำมาก็เพื่ออะไร เพื่ออะไร เพื่ออะไรเพื่อรู้ตัวเราในขณะปัจจุบันใช่ไหมนั้นต้องจำเรื่องการปฏิบัติอะไรไหมต้องรู้อะไรไหม นี่ไปรู้อะไรกันไม่รู้เยอะแยะ ใช่ปะ แล้วก็หนูต้องเข้าใจอันนั้นก่อน ไม่ใช่ จับ keyword มันดีๆว่าทั้งหมดที่พูดมาก็เพื่อ กลับมารู้ตัวเราให้ได้ในขณะ ปัจจุบัน ความพ้นทุกข์อยู่ที่ รู้ตัวเราในขณะปัจจุบัน ใช่ไหม โอ้โห พอตามมันไปทีเนี้ย ยุ่งไหม ฟังเหมือนมันเรื่องมันยุ่งเนาะ แต่พอรู้ตัวเราในขณะปัจจุบันเคลียร์ไหม หมดไหม เกลี้ยงไหม ก้าวเรื่องภพชาติได้ไหม ก้าวได้ ใช่ไหมล่ะ ถ้ารู้เป็นเห็นเป็น รู้ตัวเราในขณะปัจจุบันเป็น ไม่เอาเราตัวเราไปรู้นะ รู้เป็นเห็นเป็นในขณะปัจจุบันเนี่ย พอรู้ตัวเราปุ๊บ ตัวเราจะกลายเป็นสิ่งที่ถูกรู้ทันที รู้จะปรากฏขึ้นทันที จะมีแต่สิ่งที่ถูกรู้ แต่ไม่มีผู้รู้ ถูกแล้วมันแจ่มแจ้งมาก ธรรมชาติที่มาไม่เคยรู้เลยว่า มีธรรมชาตินี้อยู่คือความไม่มีไม่เป็น เคยรู้แต่จากแต่ความมีความเป็น แต่พอเจอธรรมชาติคือความไม่มีไม่เป็น โอ้โห มัน มันแจ่มแจ้งมาก อ๋อ สิ่งนี้นี่เองที่เหนือโลก สิ่งนี้นี่เองที่เหนือเรา สิ่งนี้ที่เองที่มันไม่เกิดไม่ตาย แต่ธรรมแห่งสังขารหรือตัวเรา ผู้เป็นผู้รู้คือธรรมแห่งการเกิดและตาย แต่รู้ไม่เคยเกิดไม่เคยตาย รู้ไม่เคยดับ เพราะรู้ไม่เคยเกิด และรู้ไม่มีที่ตั้งไม่มีที่หมาย แต่เรารู้นี่เกิดตายอยู่ตลอดไหม เกิดตายอยู่ตลอด มันจะชัดเจนมากเลยว่าธรรมสองอย่างเนี่ยคนละฝั่งกัน และคนละอัน นั้นตัวเราทั้งตัวเนี่ยที่พยายามทำอะไรเนี่ยเป็นฝั่งเกิดตายหมด เป็นสังขารปรุงแต่งหมด ถูกไหม ยิ่งตามมัน ยิ่งเป็นทุกข์ ยิ่งเป็นโทษ แต่รู้จริงๆ ไม่เป็นอะไรกับอะไรเลย มันเบา มันว่างจากตัวเรา มันสบาย มันไม่ปวดหัว มันไม่ได้สุข มันไม่ได้อะไรอย่างนั้นหรอก แต่มันแค่แจ่มแจ้งโลกอะ ว่าตัวเราเนี่ย คือโลกทั้งใบและหนังอึ้งเลย มันแค่แจ่มแจ้งโลก แค่แจ่มแจ้งขึ้นมาเท่านั้นเองไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้น ว่าโลกทั้งใบเนี่ยมีแต่ของเกิดเองดับเองเกิดเองดับเอง เพราะความเข้าใจผิด ความเข้าใจผิดมาหลงยึดมั่นถือมั่นสังขารที่เกิดเองดับเอง ถึงมีตัวเราปรากฏขึ้น เนี่ยตรงนี้คือทางออกจากทุกทั้งหมด ไม่ได้ไปตรงไหนเลย ตรงนี้ที่นี่เดี๋ยวนี้ เดินก็เพื่อรู้จักตรงนี้ที่นี่เดี๋ยวนี้นั่งก็เพื่อรู้จักตรงนี้ที่นี่เดี๋ยวนี้ถูกไหม ต้องรู้จัก และน้อมมันเข้ามาใส่ตนเพื่อจะเห็นตามความเป็นจริงคือ เห็นเรา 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 เห็นแต่ไม่มีผู้เห็น ต้องเห็นเราให้ได้ คือฝึกอย่างเดียวคือฝึกที่จะ เห็นเรา ไม่ได้ฝึกเอาความรู้เราต้องไปรู้อะไรไหม เราต้องไปรู้อะไรไหม เราต้องไปเข้าใจอะไรไหมตอนเนี้ยหลายคนเนี่ยยังงง งงก็รู้เราไปสิ ถูกไหม เรามีท่าทางงงอะจบไหม รู้เราว่าเรามีท่าทางงงอะจบไหม แต่ถ้าเรางง แล้วเราทำยังไงไม่ให้งง ต้องไปเข้าใจอะไรอีกไหมหรือเราต้องปฏิบัติยังไงทำไมเรายังงงอยู่โอ้ทีนี้เป็นยังไง นู่นไปปลายแถวแหละ ใช่ไหมพอพูดถึงการแก้อาการไปปลายแถวนู่น ใช่ไหมล่ะ พอพูดถึงความรู้สึกตัวก็รู้สึกตัวกันผิดถูกไหม เอาเราไปทำความรู้สึก หรือก็รู้สึกแค่ร่างกายแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นน่ะ <coughs> ทั้งหมดทั้งสิ้นคือสังขารร่างกายจิตใจน่ะคือความรู้ตัว รู้ทั้งก้อนน่ะรู้ตัวคือรู้ทั้งก้อน รู้ก้อนเนี้ยทั้งก้อน รู้ในขณะปัจจุบันไม่ได้นี้ทั้งก้อนก้อนนี้ทั้งก้อนมีท่าทางอย่างนี้ มีความรู้สึกอย่างนี้ก้อนนี้ทั้งก้อนกำลังพูดแบบนี้ก้อนนี้ทั้งก้อนคือสังขารปรุงแต่ง นี่คือการรู้ตัว แต่ที่เราทำจะทำความรู้สึกเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวหนูต้องสร้างความรู้สึกเพราะว่าความรู้สึกหนูไม่มีอันนั้นมันรู้ตัวไหม อันนั้นเอาตัวเราไปทำ ใช่ไหม ธรรมะ ถ้าไม่หยุดทำ ถ้าไม่หยุดทำทอมทำนะไม่พบธรรม ทอเราเรามอทำถ้าหยุดทำจึงพบธรรม เพราะหยุด เอาตัวเราไปทำ จึงเห็นตัวเราผู้กระทำจึงเป็นธรรม แต่ถ้าไม่หยุดเอาตัวเราเป็นธรรมการกระทำทุกการกระทำ จะบังสัจธรรม ชัดเจนไหม ทำยังไงไม่ให้ลืม ทำยังไงไม่ให้ลืมสิ่งนี้ ทำยังไง แล้วครูบอกเลยว่าถ้าใครไม่รักเดียวใจเดียว ไม่มีทาง เข้าใจคำว่ารักเดียวใจเดียวไหมเหลือสิ่งนี้หนึ่งเดียว เดี๋ยวก็มีเรื่องนั้นบ้างเรื่องครอบครัวเรื่องมีได้แต่เรื่องทุกเรื่องต้องเห็นเป็นสังขารไม่ใช่บอกเหลือสิ่งนี้หนึ่งเดียวเอาว่ากูไม่ทำอะไรแล้ววันวันหนึ่ง กูจะเหลือสิ่งนี้สิ่งเดียวมันใช่ไหม นักรบที่แท้จริงอ่ะไม่เคยหลบข้าศึกเลย นะ คือนักรบที่แท้จริงอ่ะอยากจะประลองด้วยซ้ำกับข้าศึกที่เข้ามาเอามาเลยวิชาที่กูเรียนมา วิชาที่เรียนมาที่ศึกษามาวิชารบที่ทำมาจะชนะข้าศึกได้จริงไหม โอ้โหมันมันอาจหาญนะรู้มันอาจหาญนะเอาเลยสังขารจะมีเท่าไหร่สังขารจะมีเท่าไหร่ก็ไม่ใช่รู้วะ ไม่ได้หลบไม่ได้หนีอะไรเลยนะ ถูกไหม ไม่เกี่ยวอะไรกับสังขารแล้วมึงจะสังขารก็สังขารไป ความเป็นอยู่จะเป็นอยู่ยังไงก็เป็นแค่กิริยาแต่ไม่เกี่ยวอะไรกับรู้เลย ใช่ไหมจะเป็นอยู่ยังไงก็เป็นแค่กิริยาแต่รู้คืออกิริยา ต้องหนีอะไรไหม ไม่ได้หนีอะไร รู้มันพ้นโลกอยู่แล้วรู้ยังไงมันก็ไม่ติดโลก ต่อให้คน เยอะๆมาอยู่ที่เนี่ยรู้ยังไงก็ไม่ติดโลก ไม่ได้บอกโอ้วุ่นวายเนาะเดี๋ยวกูไม่เป็นรู้ละ ฮะอยู่ใกล้แม่เดี๋ยวรู้กูหายได้ยินได้ดีเหมือนกันไม่รู้ใครพูดจำไม่ได้เหมือนกัน สองผัวเมีย อยู่ใกล้แม่ไม่ได้ตอนแรกรู้อยู่ดีแม่มารู้หายเออ รู้หายแม่มารู้หาย รู้ที่เรายังรักษาไว้เนี่ยนะ เมื่อยไหมมึงรักษารู้ไว้เนี่ยเมื่อยไหมอยากจะถามว่าเมื่อยไหม เก่งไหมเครียดไหมเดี๋ยวรู้หายเนี่ย รู้จริงๆอ่ะไม่ได้รักษา ไม่ได้ประคอง ปล่อยทุกอย่างเป็นธรรมชาติแค่นั้นเอง ทำความชัดเจนขึ้นในใจ และดำรงอยู่ให้ได้ ในแบบนี้ อยู่กับรู้ให้ได้ รู้มันรู้เรา และรู้มันก็มีอยู่แล้ว อย่าทำอะไรให้มันวุ่นวาย ยิ่งทำยิ่งวุ่นวาย ยิ่งอยากเป็นนักปฏิบัติธรรม ยิ่งขยันปฏิบัติธรรมให้ขยันเหมือนเดิมนะ เข้าใจคำนี้ดีๆนะ คือแม่ชีเรามันเปิดนะคือแบบเวลาพูดไปกูต้องย้อนกลับมาก่อนว่า คือ ที่บอกขยันเกินไปหมายถึงขยันเอาเราไปทำ เข้าใจไหมให้เลิกขยันแบบนี้ แต่ขยันจริงๆขยันอะไร ขยันรู้เรา กลับกันนะขยันเหมือนเดิมนะ แต่เลิกขยันปฏิบัติน่ะเลิกขยันคือเอาเราไปทำ แต่ให้ขยันคือขยันคือ รู้เรา ขยันให้ถูกนะ ใช่ไหมจะบอกเออพวกมึงแบบขยันมากเกินไปอ่ะ เข้าใจไหมแบบเป็นนักปฏิบัติจ๋าแล้วขยันขยันทำขยันทำขยันทำแล้วก็ขยันรู้ขยันทำหรือขยันรู้แต่พยายามเอาเราไป รู้แต่มันไม่ รู้ตัวเรา ใช่ไหมพอขยันปุ๊บไม่ได้ดั่งใจเป็นไงคับแค้น ขยันปุ๊บไม่ได้ผลเป็นไงคับแค้น ขยันปุ๊บมีครูบาอาจารย์บอกว่าผิดทางเป็นไงคับแค้น เพราะว่าที่มันคับแค้นเพราะว่าอะไรมีตัวเราผู้รับ ผลประโยชน์ ใช่ไหม แต่ถ้ามันปฏิบัติถูกทางมันจะมีตัวใครคับแค้นไหมไม่มีแต่ความคับแค้นมีไหมมีแต่ความคับแค้นนั่นคือสังขารปรุงแต่ง ใช่ไหม มีแต่ตอนนี้ที่นี่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวมีปุ๊บหมดไหมหมด เดี๋ยวก็มีอีกแล้วก็หมด มีแต่หมดไปหมดไปหมดไป หาสาระแก่นสารได้ไหม ไม่ได้ หาสาระแก่นสารไม่ได้เลย ต้องหาอะไรมาเพิ่มไหม การปฏิบัติธรรมต้องหาอะไรมาเพิ่มไหม ต้องมีวิธีการไหม ต้องมีขบวนการไหม ต้องมีท่วงท่าต้องมีลีลาไหมต้องไล่เวทมนต์ก่อนไหม ต้องเริ่มต้นอะไรก่อนไหม ฮะ ถ้ามึงเริ่มเนี่ยมึงรู้จะรู้ได้ไหม ไม่ได้ ถูกไหมแต่ตอนเนี้ยมันติดไงจะทำอะไรก็ปุ๊บก็ ประเพณีก่อนไล่ก่อนไล่มนต์ก่อนเอื้อยเอ่ยเอื้อยเอ่ย ไม่ได้พบความจริงสักทีนึง ใช่ไหม มันมันไม่ซัดกันตรงๆอ่ะกับประตูใจอ่ะ มันไม่ซัดกันตรงๆกับผู้รู้อ่ะ ถูกไหมมันเอาผู้รู้ไปทำอย่างอื่นหมด เอาผู้รู้คือเอาตัวเราผู้รู้อ่ะออกกระทำหมดใช่ไหมล่ะแต่มันไม่ซัดตรงๆกับผู้รู้อ่ะ มันต้องซัดตรงๆอยู่ที่ประตูใจในทุกขณะปัจจุบันกับผู้รู้ เพราะมันก้าวร่วงทุกข์ได้ตรงผู้รู้ ตรงนี้แค่ย้ำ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 ตรงนี้ จะพูดกี่ครั้งก็คือย้ำตรงนี้เพราะตรงนี้แหละคือประตูก้าวร่วงแห่งพระนิพพาน พ้นทุกข์ได้ในขณะ ปัจจุบันเท่านั้นและที่นี่เดี๋ยวนี้ขณะนี้ที่ รู้ตัวเรา สาธุ